นี่ก็จะรีวิวชุดบล็อกใส่ดอกต๊าปนะครับผม ก็มีตั้งแต่ M4 ถึง M14 เลยนะครับ ข้างในรูก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ ทดสอบใช้งานจริงนะครับ อันนี้เป็นดอก M5 ของ Yamaha นะครับ นี่นะครับ M5 นะฮะ แต่ผมลองใส่กับหัว M5 ของมันแล้วใส่ไม่ได้นะครับ มันต้องใช้กับหัว M6 นะครับ ก็ ตัวชุดก็ลองเอาไปประยุกต์กันดูนะครับ ก็จะฟิตๆนะฮะ พอดีพอดีเลย ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะใส่กับ ตัวบล็อก กระแทกเอานะครับ ผมใช้บล็อกกระแทกนะครับ เพราะว่าจะง่ายกับการ ใช้งานแล้วก็กันดอกต๊าปหักได้ดี ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ จุ่มน้ำมันเครื่องก่อนนะครับก่อนใช้งาน ก็ลองสตาร์ทดู ซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆเลยนะฮะ ง่ายมากเลยฮะ ใช้กับบล็อกกระแทก แป๊บเดียว ก็หมุนมาอีกรูนึง ก็เหมือนเดิมครับ ประมาณนี้นะครับผมใช้งานได้ดี อันนี้ผมลองกับดอกต๊าปจีนนะครับ M5 นะฮะ ตัวงานบล็อกนี้เป็น ของ ไต้หวันนะครับ เท่าที่ลองดูถ้าเราสวมกับดอกต๊าปของจีนเลยนะฮะ เข้าได้เลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นดอกต๊าปของญี่ปุ่นยามาว่านี่ ไม่ลงนะครับ นี่ของยามาว่านะฮะ เท่าที่ลองไม่ลงนะฮะ สวมไม่ได้นะครับ ฟิตมาก จริงๆก็น่าจะได้น่าจะต้องต่อ แต่เดี๋ยวมันเสียของนะครับ เราก็ใช้ เป็น M6 สวมเข้าไปแทน แต่อันนี้ผมก็ลองใช้กับดอกจีนดูนะฮะ ดอกจีนก็ใช้ได้เหมือนกัน สวมกับเครื่อง ล็อก น้ำมันเครื่อง ลองดูใช้ของจีนแทนก็ได้ฮะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ควรจะให้ขี้คายออกเรื่อยๆนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะดอกต๊าปจะหักได้นะฮะ นี่สุดแล้ว เรียบร้อยได้เกลียว สวยงาม มันจะเห็นนี่ เรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับ